แกงเขียวหวานบวบฝรั่ง แบบนี้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องพ้องฝ่ายทั้งหลายสวัสดีจ้ะมื้อนี้มาทำกับข้าวเนาะแต่สิแกงเขียวหวาน อันนี้เนื้อหมูที่หั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันบวบฝรั่งจ้ะทุกคน หมักหรือมาหมักซุกินิเนาะเฮาจะไม่เฮ็ดถ้าลวกหน่วยอ่อนๆแน่เฮาก็อันเฮ็ดทั้งเปลือกทั้งหยังเลยจ้ะแกงเขียวหวานมันแซ่บดีจ้ะทุกคนเคยเฮ็ด อันนี้คือหั่นไว้แล้วนะ เฮาก็เอาเปลือกออกแน่เอาออกแน่บ่ออกแน่เนาะจ้ะผสมใส่กันมันค่อยงามเนาะ ถ้ามันหน่วยแก่เฮาก็เอาในมันออกเท่านั้นมันก็แซ่บแล้วก็อัน มะพริกนะคะมะพริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูดด้วยแต่ในช่องฟิต สะอ่อนเข้าเจ้าประเทศเข้าเจ้าที่อยู่อันมีอันใบมะกรูดสดเนาะแต่เนาะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วเนาะจ้ะ ย่าๆสิผัดซะก่อนนะ สิผัดเครื่องแกงให้มันอันซะก่อนสองสีแล้วจ้ะเขียวหวานกับแดงปนกันโลดจ้ะ เพราะว่าอันเครื่องแกงเขียวหวานนั่น มันบ่ค่อยเผ็ดจ้ะท่านผู้ชม ก็เลยเอาแดงใส่น้ำ ที่จริงแล้วมันก็อันเดียวกันล่ะแต่เพียงแต่ว่าคนละสีเนาะอันนึงเอามาพริกแดงอันนึงพริกเขียว แกงเอาแต่อัน เอาแต่อันเครื่องแกงเขียวหวานก็ได้จ้ะทุกคนแต่ย่าๆอยากใส่แบบนี้นะ ก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลยจ้ะทุกคน แกงเขียวหวาน อร่อยเวอร์อลังการ กินกับอันขนมเส้นก็ได้จ้ะ หน่อไม้เนี่ยก็ซื้อเป็นหน่อมันล่ะจะมาหั่นเอาเองจ้ะไม่ค่อย นั่นต้มซะก่อนต้มล้างออกซะก่อนจ้ะ ล้างแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็ล้าง <laughs> หน่อไม้เด้อจ้ะทุกคนว่าซั่นมันก็สิส้มเป็นแบบบ่แซ่บเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็อันน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ผงปรุงรสจ้า ส่วนบวบนี่เฮาสิยังบ่ผัดนะ เพราะว่ามันสุกไวนะทุกคนนะ แล้วอยากสิปรุงรสให้มันเสร็จสรรพพุ่นล่ะจังจังสิใส่ ใส่บวบที่หลังใส่พร้อมกันกับพริกเลยจ้ะ ว่าบวบมันสุกไวจ้ะ เพราะฉะนั้นมันก็สิเละโพดมันก็สิบ่แซ่บเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อยากได้ผักอันที่มันกรอบๆกันแหมเติมน้ำลงไปน้ำจ้ะใบมะกรูดกระสีบใส่เลย น้ำปลาอยู่น้อยนึงนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็ซีอิ๊วขาวจ้ะบางที่เนื้อมันก็จะหน่อยไปบ่เอาใส่อีกก็ได้เนื้อเพราะว่าหยังเฮ็ดสิแบ่งไปให้ลูกชายนำอะจ้ะทุกคน เขาอยู่คนละบ้านก็อยู่ไปอยู่บ้านของเขานะแต่เดี๋ยวก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ละบ้านหมู่บ้านเดียวกันนี่ละจ้ะเฮ็ดหลายสิใส่ผักใส่หยังมันก็สิหลายเขาแต่ทุกคนเนาะเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเด้อในระหว่างปิดฝายายก็ก็สิมาเฮ็ดหั่นพริกพริกกับโหระพาใส่ใส่บัดสิยกลงเนาะจ้ะทุกคนพริกหยวกทำกินง่ายๆสไตล์ยาย่าในต่างแดนยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยาย่าในเด้อจ้ะทุกคนขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อจ้ะไปหาซ่าแน่ก็ไปห คือเก่าเลยจ้ะทุกคนไปชาแต่ไปชัวนะคะ รักทุกคนจ้ารักน้อยๆแต่จะรักนานๆนะคะ ยายาจะบอกในมันออกเนาะเพราะว่ายายาเป็นคนที่มักกินทุกอย่างจ้ะ หน้าหนาวมาแล้วใบโหระพาก็สิเบิดแล้วจ้ะทุกคน ได้ซื้อร้านไทยแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วนะคะทุกคน ใบมะกรูดนี่สิใส่อีกคนทั้งแบบแห้งก็มีจ้ะทุกคน ยองใส่จังซี่เลยจ้ะ แบบแห้ง ใส่ลงไปอีกจ้ะกะทิ ใส่กะทิหลายๆมันจั่งแซ่บเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แล้วก็บวบลงไปเลยจ้ะ แกงเขียวหวานบวบ ฝรั่งซุกินินะคะ เพิ่มน้ำไปอีกให้มันเป็นน้ำแน่นอนจ้ะเพราะเธออยากกินกับขนมเส้นเนาะจ้ะทุกคน สิปิดฝาไปอีกนะจ๊ะทุกคน บัดนี้มันก็พอแล้วนะยายายาก็สิได้ใส่พริกกับโหระพาลงไปจ้ะ ราดข้าวฮ้อนๆนะจ๊ะทุกคน แซ่บแซ่บ กินกับขนมจีนก็แซ่บจ้ะ นี่เลยจ้าทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปอีกจ้ะกะทิ แกงเขียวหวาน บวบฝรั่ แล้วจ้ะทุกคนใส่หน่อไม้นำหน่อยหนึ่ง แต่แซ่บบ่จ้ะทุกคน